สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 100 บาทค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 74,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 74,000 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 75,000 บาท รับซื้ออยู่ที่ 72,525 บาท 44 สตางค์ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 100 บาทค่ะ ส่วน spot gold มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 5045.455 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 5032.545 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.20% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.085 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.12% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง แล้วก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองใบ แม่ทองสุก และออโรรากันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ